สวัสดีตัวฉันในอีกกี่ปี1 ปี 2 ปี 3 ปี 5 ปีข้างหน้าก็ไม่รู้ วันนี้ก็คือมาลองทำแบบคล้ายๆของ Mr. Beast อะใช่ไหมที่แบบสวัสดีในอีก5 ปีข้างหน้า โอเค ตอนนี้เป็นวันที่ 9 มีนาคม ปี 2568 หรือว่า 9 เดือน 3 ปี 2025 โดยตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 2 กว่าๆซึ่งฉันยังไม่นอน <gasps> โอ้ my god ก็งงตัวเองเหมือนกันทำไมตัวเองไม่นอน แต่ว่าจะบอกเลยว่าขอบอกตัวเองในอนาคตไว้ก่อนว่า <gasps> ขอถามว่าสบายดีไหมทำงานอะไรเรียนโรงเรียนอะไร เกรดเป็นยังไงบ้าง เกรดดีไหม แล้วยังเสียใจเรื่องไลน์เรื่อง Discord เรื่องเปลี่ยนโทรศัพท์อะไรอยู่ไหม แต่ฉันว่ามันคงไม่เสียใจแล้วแหละ ใช่ไหม แต่เชื่อสิ แกไปเครียดเรื่องอื่นแทนใช่ไหม แบบพวกเรื่องที่มันจริงจังขึ้นมาแบบสอบครอบครัว อะไรเงี้ย แล้วนาสู้ยังอยู่ไหม เออคำถามนาสู้ยังอยู่ไหม อันนี้ ถ้าไม่อยู่เราก็เสียใจมากนะนาสู้ แล้วก็ทุกคนในครอบครัวยังอยู่ดีใช่ไหม มีใครเป็นอะไรไปหรือเปล่านะ แล้วแบบคิดหรือยังว่ามหาลัยจะไปต่อมหาลัยอะไร แล้วก็เกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคต เอางี้ เกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วทีนี้ก็พวกเพื่อนๆยังอยู่ไหม พวกแบบมิ้นฟิน แพง อั่งเปา น้ำ โกฮัง เกต ข้าวหอม อะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย ยังอยู่ไหม จีจี้ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วแบบทุกอย่างสถานการณ์โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง ก็คือบอกมาได้ ตอนนี้อายุ 13 ถ้าอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปีที่มาดูคลิปเนี้ย ถ้าแบบรู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ รู้สึกท้อแท้ รู้สึกดีใจ มาดูคลิปนี้ก็คือ ถ้ามาดูคลิปเนี้ย ขอให้โชคดี ขอให้ <coughs> ใช้ชีวิตตอนเด็กให้คุ้มค่าที่สุด ใช้ชีวิตวัยรุ่นให้คุ้มค่าที่สุด แล้วก็ใครที่มาดูคลิปนี้เนี่ย หรือว่าฉันในอนาคตเนี่ยมาดูคลิปนี้ก็ขอให้ฉันเนี่ยสุขภาพแข็งแรง โชคดี มีชัย ไม่เจ็บป่วย ไม่เจ็บไข้ แบบว่าไม่ทุกข์ ไม่เครียด ไม่อะไร ก็ขอให้ถ้าอะไรแบบนี้ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้หางานทำได้ ขอให้หามหาวิทยาลัยเข้าได้ ขอให้ได้เกรดดีๆ ขอให้ส่งงานทัน ขอให้อะไรต่างๆนานา ก็คือขอให้ดีทั้งหมดนั่นแหละ ก็คลิปนี้ก็ฝากตัวเองในอนาคต มีอะไรอีกก็มา แล้วย้ายบ้านหรือยัง เป็นยังไงบ้าง มีเงินเก็บ มีอะไร โทรศัพท์ นู่น โทรศัพท์นี่ โทรศัพท์นั่น เป็นยังไงบ้าง ก็บอกมาได้ พร้อมรับฟังเสมอ แบบ อ่ะ แล้วหน้าตาตัวเองนี่เป็นไงบ้าง หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ใช่ใช่ หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลย แบบตอนเนี้ย ก็คือผมอะไรเงี้ย เปลี่ยนทรงผมเหรอ แล้วแบบยังชอบโลโคโค่ ร.5 ประวัติศาสตร์อยู่ไหม ก็คือถ้ายังชอบอยู่ก็บอกมา แล้ว อะไรอะ ดุสิต กลุ่มพี่แจ๊ส กลุ่มคาเว็บเนี่ย ยังจำกันได้อยู่ไหม แล้วคือแบบเคยเจอดาราไหมอนาคตนั่นน่ะ ฉันเชื่อว่าเธอต้องประสบความสำเร็จในอนาคตแน่นอน ก็คลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายในอนาคตนะ ถ้าจะอะไรเนี่ยก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โอเคไหม โอเคนะ โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ เพชรในอนาคต ขอให้ตัวเองโชคดี บ๊ายบาย